ส่วนผลอีกคู่หนึ่งนะครับ สเปนเจอทางจอร์เจียที่ถูกยกให้เป็นม้ามืดในยูโรคราวนี้นะครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก็จบ เก้าสิบ นาทีนะครับ แต่ว่าจอร์เจียเขาก็สร้างเซอร์ไพรส์นะครับนำสเปนก่อน หนึ่งศูนย์ จากการทำเข้าประตูตัวเองนะครับ อ่าแล้วก็จากทางเรดงม็อกนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นทางสเปนที่รัว สี่ ลูกเลยแล้วกันนะครับ น่าจะทราบผลกันอยู่แล้วนะครับ โรดี้นาที สามสิบเก้า ฟาเบียน ลุยส์นาที ห้าสิบเอ็ด นะครับ นิโควิลเลียมส์นาที เจ็ดสิบห้า แล้วก็ดานี่โอโมนาที แปดสิบสาม นะครับ จบเกม สี่หนึ่ง เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย น่าสนใจตรงที่สเปน โอ้โห ผ่านจอร์เจียไปได้ ไปเจอกับเยอรมนีครับ
ใช่ครับ ก็ตัวเต็งพอๆกันนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งของจริงเนี่ยโอ้โห อังกฤษน่าไปเจอสักทีมนะฮะ จะได้วัดไปเลย
เนี่ยแหละคือสิ่งที่บอกคืออังกฤษเขามีโอกาสไปถึงแชมป์เพราะว่าสายเขาเบา
ใช่ครับ
สายเขาเบาแต่ว่าฝั่งเนี้ยอย่างที่เราคุยกันในเล่ากีฬาในหลาย ๆ วันที่ผ่านมา คือสายเนี้ยเป็นสายอะไรที่หนักมาก แล้วสเปนกับเยอรมันดันมาเจอกันในรอบแปดโอ้จริง ๆ แล้วสองทีมนี้ถ้าให้ไปเจอรอบชิงนี่มันก็
ก็ไม่ได้น่าเสียดายไม่ได้น่าเกลียดครับผมว่า
อืม แต่มาเจอรอบแปดทีมก็ทำให้มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะที่
ครับผม
สองทีมที่ฟอร์มดีในทัวร์นาเมนต์นี้มาเจอกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวดูหลังเกมกันหน่อยนะครับหลังเกมทางฟูเอนเต้นะครับกุนซือของทีมชาติสเปนก็โอ้โหไม่รู้ว่าคุยโวหรือว่าพูดจริงนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสเปนของเขาเนี่ยมีโอกาสชนะด้วยสกอร์ถึง แปดหนึ่ง หรือว่า
โอ้โห
เก้าหนึ่ง ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าก็มีความสุขกับฟอร์มของทีมแล้วนะครับแล้วไม่ต้องการดูถูกใครคิดว่าสเปนเป็นทีมที่ผู้เล่นดีสุดในรายการนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าสเปนเนี่ยจะเป็นแชมป์ซึ่ง ก็ต้องสู้ต่อไปเพื่อทำให้สำเร็จนะครับส่วนการเจอกับเยอรมันในรอบ แปด ทีมนะครับฟูเอนเต้ก็ให้สัมภาษณ์ว่าเยอรมนีมีแบบแผนแล้วก็ระเบียบวินัยที่ดีนะครับแต่พวกเขาจะเจอคู่แข่งที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็กระหายชัยชนะ งานหนักโฟกัสไปที่จุดแข็งของทางทีมชาติสเปนเองนะครับส่วนลามินยามาลนะครับก็บอกว่ามีความสุขที่ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย ไปได้นะครับเกมกับจอร์เจียเนี่ยเป็นเกมที่ยากการเจอกับเยอรมนีในรอบต่อไปเป็นเกมที่ยากเหมือนกันจะต้องเตรียมตัวอย่างหนักเลยนะครับ
ครับผมส่วนทางด้านจอร์เจียกันบ้างครับ มาดูวิลลี่ซันยอนนะครับกุนซือของจอร์เจียก็คือตำนานนักเตะฝรั่งเศสเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเสียใจครับกับความพ่ายแพ้ แต่ก็ภูมิใจจริงๆที่มาได้ไกลขนาดนี้ครับมีผลงานที่ดีสำหรับสเปนก็เหมาะสมแล้วที่เป็นผู้ชนะในเกมนี้ครับแต่ตามมาตรฐานการตัดสินของรายการแล้วสเปนควรถูกริบประตูจากจังหวะยิงประตูตีเสมอของโรดรีครับเพราะมีโมราต้ายืนอยู่ในตำแหน่งหลังหน้า หากอ้างอิงจากจังหวะของเดนเซลดุมฟรีสนักเตะนักเตะของเนเธอร์แลนด์ที่โดนจับล้ำหน้าในเกมดวลกับฝรั่งเศสเนี่ยแต่ผู้ตัดสินกลับมองว่าโมราต้าไม่มีส่วนกับเกมจึงให้ประตู ซึ่งทำให้ผมไม่พอใจกับการทำหน้าที่ของ วี เอ อาร์ มากๆเลยครับผม ก็เป็นจังหวะปัญหาช่วงประตูตีเสมอครับ
อืม
แต่จริงๆก็ค่อนข้างเคลียร์ครับ
ครับ
เพราะว่าโมราต้าเนี่ยไม่ได้ยืนอยู่ในลายที่บังสายตาของลูกยิงของโรดรีนะครับ
ครับ
ไม่ได้บังจอร์จี้มามาดาชวิลี่ ไม่เหมือนกับทาง เดนเซลดุมฟรีสเนี่ยที่ไปบังทางของไมค์เมงยอง
อืมของเนเธอร์แลนด์
ไม่ใช่แค่บังทางมองนะครับ เป็นบังทางพุ่งเลย
อืม
ถึงเมงยองไม่ได้พุ่งเนี่ย
ใช่
มันก็ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องเป็นลูกฟาวล์ส่วนลูกนี้เนี่ยเอาจริงมันก็มีมุมที่จะดริฟได้แหละ แต่ผมว่าน้อยกว่าในมุมที่จะให้ประตูครับผม
คือลูกของลูกจังหวะในเกมเนเธอร์แลนด์กับฝรั่งเศสก็ลักษณะนี้ แต่ว่าคือมันบังทางชัดเจนนะตอนนั้น
ครับผม ใช่ครับ อันนี้คือโมราต้ากระโดดหลบมาแล้ว
อืม
มันก็เลยเขาก็เลยตัดสินให้เป็นประตูนะครับจากลูกยิง อันนี้ก็เป็น โอ้โห
ครับ อืม
อีกคนที่เด่นมากๆในรูปนี้ก็ฟาเบียนรุยส์นะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้
ระบบทีมดีสเปน ถ้าถ้าเป็นสเปนหรือว่าเยอรมันเนี่ยแนะนำโอ้โหคือคุณคุณแบบเชียร์ได้เลยนะเอาพูดตรงๆ
ครับผม
ถ้าเป็นในทัวร์นาเมนต์เนี้ยเยอรมันกับสเปนเชียร์ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่กับสเปนแล้วก็เยอรมันเนี่ยแนะนำให้โอ้โหนะครับอยู่ <laughs> เชียร์ฝั่งตรงข้ามดีกว่า
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ